ก็สวัสดีครับผมต้นไม้นะครับ วันนี้ มาอยู่ในรายการ ทำอาหารนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ ตรา โอเคนะครับ อันนี้ก็คือแบบซองสีดำๆเหมือน คลิปที่แล้วนะครับ โอเค ถ้าพร้อมไปแล้วไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการแกะซองมาม่านะครับ แล้วก็เอาเส้นออกมานะครับ แล้วก็เอาเครื่องปรุงออกมานะครับโอ้โหอย่างกับไวมาม่าไวๆเลยครับ เรากินเส้นที่เหลือนะครับ มันดูเสียดายมาก อร่อยมากจืดหน่อยต้องใส่เครื่องปรุงนะครับ แต่ว่าต้องทำมาสุกๆนะครับ โอเค ก็คือว่าต้องต้มประมาณสัก2 นาทีนะครับ ให้เส้นมันนิ่มๆนะครับ แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ แล้วก็ต้องก่อนที่จะใส่เครื่องปรุง แล้วก็ใส่จานต้องเทน้ำทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่าขั้นตอนเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดกินแบบต้มมันดูไม่อร่อยเลยครับ โอเคเหลืออีก โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวไปที่ครัวกันเลยครับ ปิ้ง เราจะทำการต้มน้ำนะครับ ก่อนที่จะวางครับ เราจะต้องจุดไฟก่อนนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็นี่ครับ แล้วผมใส่ถุงมือกันร้อนครับ เพราะว่าป้องกันความร้อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อกี้เผลอเกือบ ทำโทรศัพท์ตกแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ โอเค รอให้น้ำมันเดือด แล้วเราก็จะเอาเส้นมาม่าใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆ จะมา เตรียมท็อปปิ้งสไตล์ Royaekmai channel จีนไทยแท้นะครับ อันนี้ครับก็คือว่า มันฝรั่งทอดนะครับ Mister Potato นะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบรสชาติ Ghost Pepper หรือพริกปีศาจนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเอามันไปตำให้มันแหลกๆเป็นผงนะครับ หรือไม่ก็บดนะครับ ผมใส่ไปแล้วครับนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มตำนะครับตำจนแหลกนะครับ ครับเราตำเสร็จแล้วครับ แล้วมันก็จะได้ผงเป็นแบบนี้ครับ มันเหมือนกับพริกไทยนะครับ แต่ว่ามันดูละเอียดกว่า นะครับน้ำก็เดือดแล้วครับ เราละพร้อมเอาเส้นใส่ไปแล้วครับ ระวังครับร้อนนะครับ นี่ครับ ดังนั้นก็ไปเอาทัพพีมานะครับ โอเค เราจะไปคนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ โอ้โอ้โอ้ เกือบเลยครับเพื่อน โอ้ย เกือบทำโทรศัพท์ตกแล้ว โอ้โห พอรับทันอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวจะเอามันไปกองในตะแกรงนะครับ แล้วเราก็จะเหลือแค่เส้นนะครับ แล้วน้ำมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันอุ่นเรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยครับ อันดับแรกครับ เราจะต้องใส่นี่ครับ ผักครับ ผักแห้ง นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ผมก็จะต่อไปก็ขั้นตอนที่สองครับ มันจะเป็นซอสพริกเกาหลีนะครับ นี่ครับ มันก็จะดูเผ็ดเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วจากนั้นก็ใส่อันนี้ครับ ผงพริงเกิลรสพริกปีศาจนะครับ
ใส่ไม่สอง
อร่อยกว่าเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปทิ้งก่อนครับ ก็ล้างถ้วย แอม ผมมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกันในห้องนะครับ ขอทิ้งซองเครื่องปรุงก่อนครับ โอเค ทีนี้ผมเอาช้อนกับส้อมมาแทนครับ เพราะว่ามันดูใช้ง่ายสบายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินในห้องกันนะครับ Let's go โอเคครับ ต่อไปนี้เราจะเริ่มคนกันแล้วนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ ให้มันทั่วๆนะครับ ให้มันมีสีเดียวกัน ให้มันมีแบบความเข้มให้มันดูเหมือนเท่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะคนไปเรื่อยๆนะครับ สูตรนี้ต้องอร่อยแน่นอนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเกิดผมคนเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์หน้าตาของมาม่าสูตรผมนะครับ สูตรลูกไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะคนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีสูตรลูกไม้จะมีดังนี้นะครับ ทาดา ตอนนี้นะครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีสูตรลูกไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมก็เตรียมของแก้เผ็ดมานะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่า นมแพะสิริชัยนะครับ นี่ครับ มันจะมีสี่กล่องด้วยกันนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับ คลิปของวัน กลิ่นหอมมากเลยครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว มาเริ่มกันเลยครับ อีเออร์ซัน โอเค let's go. อร่อยอ่ะ หอมด้วย อร่อยมากครับ หอมกลิ่นมันฝรั่งรสพริกปีศาจนะครับ อร่อยมากครับ โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาจานไปล้าง แล้วก็ไปล้างปากนะครับ ว่าผมต้องไปล้างปากก่อนนะครับ เพราะว่าเผ็ด โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการกินนมนะครับ ก่อนที่จะกินก็ต้องเขย่า เช็ค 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 เช็คก่อนนะครับ อิ่มสักทีครับเพื่อนๆ โอเค ก็จบแล้วครับ สำหรับใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ช่อง Royaekmai channel นะครับ เพื่อนๆครับ มีเพื่อนๆเคยกินมาม่าเผ็ดเกาหลีตราโอเคโอเคไหมครับ เป็นซองสีดำนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆ ว่าเพื่อนๆเคยกินซองสีอะไร ซองแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ว่าเพื่อนๆเคยกินแบบไหนบ้าง ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับ